เดินเรือยังต้องใช้เข็มทิศ เดินชีวิต ต้องมีชะตา ชี้นำทาง
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับชะตาชีวิตก้าวย่างมาถึงเดือนที่สามของปีเดือนมีนาคมครับ ชะตาชีวิตของชาวชวดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับถึงแม้คุณจะมีชื่อเสียงและมีผลงานในด้านวิชาการหรือการทำงานที่ดี ชาวชวดต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากกับปริมาณงานที่มีมากมายจนตัวคุณเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ตาม การทำงานที่ต้องทำกันเป็นทีมหรืองานที่ต้องทำเป็นกลุ่ม งานที่ต้องเสนอความคิดเห็นอะไรใหม่ๆจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าความคิดสร้างสรรค์ความคิดแปลกใหม่ในตัวของคุณเอง จะไม่เป็นที่พอใจหรือเป็นที่ชื่นชอบของคนหมู่มากเท่าใดนัก เสนออะไรไปส่วนใหญ่มักจะคัดค้านไม่เห็นด้วยไปเรื่อยไป อาจจะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็เป็นได้ ต้องระมัดระวังสัญญาเอกสารอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ดีก่อนเซ็นอะไรลงไป ทำอะไรไปต้องมีลายลักษณ์อักษรอย่าใช้โทรศัพท์สั่งการอย่างเดียวเมื่อเกิดปัญหาตัวคุณเองนั่นแหละจะต้องรับผิดชอบหรืออาจจะกลายเป็นแพะได้ การตรึกตรองคิดให้ดีให้รอบคอบ ก่อนที่จะพูดโต้ตอบอะไรออกไป ความนิ่งจะช่วยให้คุณปลอดภัยได้ครับดังอุปมาที่ว่าสงบสยบเคลื่อนไหว ด้านการงานรู้สึกว่าจะหนักเอาการดังนั้นต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างสูง คิดตรึกตรองรอบคอบก่อนทำอะไรลงไปจะสามารถช่วยป้องกันและบรรเทาเหตุได้ การเงินยังทรงๆมีรายได้ก็มีรายจ่ายดังคำที่ว่าเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาไม่มีเก็บ ห้ามสุรุ่ยสุร่ายต้องประคับประคองให้ดีก่อนที่จะใช้สอยอะไร ด้านสุขภาพสุขภาพแข็งแรงดี แต่ญาติผู้ใหญ่มีเกณฑ์ต้องเจ็บป่วยต้องหมั่นระวังไปหาดูแลสุขภาพท่านให้ดีนะครับ ด้านโชคลาภ ถามถึงด้านโชคลาภแทบไม่ต้องพูดถึง ไม่มีอะไรฟุกฟุกผ่านเข้ามาในชีวิต ควรเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ดีกว่า งดการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือการพนันทุกชนิด จึงจะดีที่สุด ด้านความรักไม่มีอะไรหวือหวายังประคับประคองกันไปได้ด้วยดี ถามถึงคนโสดคงยังโสดต่อไปสำหรับเดือนแห่งความรัก ต้องเรียกว่าด้านการงานนั้นค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต้องใช้ความละเอียดระมัดระวังสุขุมรอบคอบอย่างที่สุด ขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีมีเงินมีทองใช้ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าพบกับปีฉลูเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่